วิดีโอช่วงนี้ก็จะมาพูดถึงการกำหนดการเคลื่อนไหวตอนที่ 2 นะครับ ที่เป็นการกำหนดการรูปแบบการเคลื่อนไหวของวัตถุหรือว่าพวกข้อความ นะครับเดี๋ยวเราไปดูลูกเล่นกันครับ ต่อเนื่องจาก ก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องของแผ่นสไลด์นะครับ ก่อนอื่นผมก็เปิดไฟล์เดิมขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวจะเริ่มจาก สไลด์แผ่นที่มีข้อความเริ่มต้นเป็น titles นะครับ ก็คือสไลด์แผ่นที่ 2 ขอแนะนำการเซตวัตถุประเภทแรกก่อนก็คือข้อความครับ อันดับแรกก็คลิกข้อความ นะครับอันนี้ผมขอยกอย่างว่าผมจะ คลิกที่ตรง title ก่อน นะครับ ที่เป็น title ตัวหลักนะครับ ที่เป็นชื่อหลักสูตร PowerPoint อะไรก็ว่าไป พอเราคลิกสิ่งที่เราต้องการกำหนดแล้วก็คือวัตถุที่เป็นข้อความเรียบร้อย จากตัวอย่างนี้คือข้อความ เราก็ไปที่แท็บ Animation ไปที่แท็บ Animation นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Transition ที่เป็นแผ่นสไลด์ก็จะมีลูกเล่น ของพวกเอฟเฟกต์บางส่วนที่เขาตั้งค่ามาให้เราเริ่มต้น นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ ผมจะให้มันมีลักษณะ Fly in บินเข้ามา เพราะมันอยู่ในกลุ่มของ entrance ก็คือบินเข้า ถ้าเป็น exit ก็เป็น fly out บินออกไป นะครับ หรือจะเป็นกลุ่มอื่นๆที่มีให้ลักษณะเป็นข้อความหมุนอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่มันจะมีเอฟเฟกต์ให้เราดูนะครับ ตรงนี้ หรือถ้าเราอยากจะดูกล่องชุดเต็ม เราก็มาสนใจที่ด้านล่างครับ เขาจะมีแยกเป็นประเภทเลยครับ ประเภทเอฟเฟกต์ขาเข้า ประเภทเอฟเฟกต์ขาออก Emphasis ก็คือเป็นตัวอักษรแบบชุดรูปแบบที่มันเน้นๆหน่อย กระโดดกระโดดหมุนไปหมุนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็นแบบลักษณะวิ่งเป็นเส้นทางให้คุณต้องวาดเป็นเส้นทางให้มันแล้วให้มันวิ่งไปตามเส้นทางที่คุณวาด ก็คือกลุ่มของ motion นะครับ ตัวอย่างนี้ขอให้รู้จักเอฟเฟกต์แบบง่ายๆก่อนแล้วเราค่อยไปประยุกต์ใช้ต่อยอดกันเองนะครับ ขอแนะนำ Fly in ก่อน Fly in โดยธรรมชาติสังเกตนะครับ มันจะวิ่งจากข้างล่างขึ้นมาครับ แต่เราบอกไม่ชอบเราอยากให้มันวิ่ง ทิศทางอื่นได้ไหมได้ครับ ก็มาดูตรงนี้ เวลาคุณเซตเอฟเฟกต์บางอย่างไม่ว่าจะเป็นแผ่นสไลด์หรือ วัตถุนะครับ อันนี้ผมขอมาสรุปยอดที่ตรงวัตถุ เขาจะมีคำว่า Effect Option อยู่ครับ เช่นตอนนี้ผมเลือก Fly in ผมก็มาปรับที่ Effect Option ครับ เขาจะมีทิศทางให้เลือกตรงนี้ครับ ธรรมชาติตั้งต้นก็จะตั้งไปที่ตัวแรกก็คือ from bottom จากข้างล่างขึ้นมาครับ ผมบอกไม่เอาผมจะมาจากข้างซ้าย ก็เลือก from left มาแล้วครับ เราปรับได้ครับ ปรับ option ได้ นี่คือหลักการของการใส่แอนิเมชันหรือภาพเคลื่อนไหวของกลุ่มข้อความ เสร็จแล้ว นะครับ ผมขี้เกียจมานั่งกำหนด อันนบ ข้อความที่เป็นซับไตเติล ให้เป็นแบบเดียวกับข้างบน คือข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมจะกำหนดให้เห็นภาพตรงนี้ก่อนนะครับ <coughs> Fly in ไปแล้วบินมาแล้ว แล้วผมมากำหนดอะไรเพิ่มเติมครับ มากำหนดว่าให้เจ้าข้อความนี้นะ ผมมากำหนดค่าเพิ่มเติมนะ ให้กับการแสดงข้อความนี้ ให้ข้อความนี้ เริ่มเล่นเมื่อคลิกเมาส์เท่านั้น ผมบอกเอาไม่ต้อง เดี๋ยวผมจะให้มัน with previous with previous แปลว่าให้มันเล่นพร้อมกันเลย ให้มันเล่นพร้อมกันเลย มีอยู่กี่ชิ้นกี่กล่องไม่รู้ ให้มันเล่นพร้อมกันหมด ถ้าเกิดว่าเราเซตภายในสไลด์แผ่นนี้มีด้วยกัน 5 กล่องข้อความ ถ้าคุณเซตทั้ง 5 กล่องให้เป็น with previous เวลาคุณสั่ง slide show เอฟเฟกก็จะ เล่นพร้อมกันหมดเลยครับ แต่ถ้าเราบอกว่าไม่อะ ขอเรียงลำดับก็คือ after previous พวกนี้คือไม่ต้องรอคลิกเมาส์ครับ พอคุณสั่ง slide show ปุ๊บ มันก็จะเริ่มไล่ทีละกล่อง ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่เอฟเฟกอะไรเป็นลำดับ 1 มันก็จะขึ้นเลขมาให้เราตรงนี้เป็น 1 หรือ 0 หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ขึ้นอยู่กับลำดับ ก่อนนี้นี่ผมยกตัวอย่างกล่องแรกก่อน ขอเลือกเป็น after previous ให้มันเล่น กี่วิดี ถ้าอย่างที่เคยบอกครับ แบบเดียวกับสไลด์ ถ้า duration น้อย มันก็จะเร็วหน่อย อันนี้ผมขอยกตัวอย่างตั้งให้มันเยอะนิดนึงนะครับ สัก 3 สัก 5อะไรกันจะได้เห็นภาพชัดๆ delay นี่ก็คือ ขณะที่มันวิ่งทีละเอฟเฟกคือเอฟเฟกบางอย่างมันจะมีเป็นขั้นเป็นตอนอยู่ครับ จะให้มันมีการ delay ไหม เช่นรอนิดนึงสัก1วิ แล้วก็เล่นแล้วก็เดินต่อ แล้วก็เดินต่อ เอฟเฟกบางไอเอฟเฟกไอบางประเภท มันจะมีเป็นแบบหลายๆ action หน่อย นะครับ แล้วก็ใส่ delay ก็ได้เพื่อให้มันเกิดการคอยหน่วงนิดนึง แล้วก็ค่อยเล่นต่อเล่นต่อนะครับ ก็เหมือนคนเดินนะครับ ก้าวเดินไป1ก้าวแล้วก็รอนิดนึง แล้วก็ก้าวอีกก้าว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 รอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลักการ delay คือเป็นอย่างนั้น กรณีนี้ผมถือว่าผมเอาแค่นี้ ผมไม่มี delay นะครับ ให้มันเล่น smooth ไปเลยบินมาเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมอยากให้ซับไตเติลเนี่ยมีเอฟเฟกต์แบบเดียวกับข้างบนครับ ขี้เกียจมานั่งจำมาว่าที่ข้างบนเซตอะไรไว้แบบไหน ตั้งเวลาไว้เท่าไหร่ เลือกสตาร์ทเป็นยังไง ขี้เกียจมาจำครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เทคนิค ตอนแรกกล่องนี้มันยังไม่มีเอฟเฟกเลยนะครับ สังเกตนะครับ มีค่าเป็น none ผมเลือกกล่องต้นแบบที่เคยเซตเอฟเฟกไว้แล้ว ตั้งเวลาไว้เรียบร้อย ตั้งสตาร์ทไว้เรียบร้อยนะครับ คลิกที่กล่องที่เป็นต้นแบบ แล้วก็มาเลือกคำสั่งตัวนี้ครับ ชื่อว่า Animation Painter มันคือคอนเซปต์การ Copy ลูกเล่นนะครับ หรือว่าคัดลอกนะครับ ลูกเล่นผมก็คลิกเลือก อย่าลืมนะครับ คลิกกล่องต้นแบบก่อน แล้วก็มาคลิกปุ่ม Animation Painter เสร็จแล้วเมาส์คุณจะเป็นรูปลักษณะคล้ายๆกับแปรงทาสีแบบนี้ แล้วคุณก็มาคลิกกล่องที่คุณต้องการครับ เห็นไหมครับ จะได้เอฟเฟกต์เวลาเดียวกันเลยครับ กับกล่องต้นแบบ นี่คือคอนเซปต์ที่เรียกว่าคัดลอกการเคลื่อนไหว หรือว่าคัดลอกเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆครับ คราวนี้ผมลอง test ให้ดูแค่แผ่นนี้แผ่นเดียวนะครับ ฉะนั้นเราก็จะไปที่ปุ่มด้านล่างครับ มันจะเป็นการโชว์เฉพาะสไลด์ปัจจุบันเท่านั้น จะไม่ได้ไปสนใจเจ้าตัวสไลด์ก่อนหน้าที่เป็น background นะครับ ฉะนั้นผ้าม่านมันจะดำเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ผมแค่ test สไลด์ปัจจุบัน เห็นไหมครับ นี่ผมไม่ได้แตะเมาส์นะครับ ผมตั้งให้มันเป็นแบบ after after มันจะเล่น auto ครับ แล้วก็มันก็จะไล่ลำดับมาเรื่อยๆ ถ้าเป็น after มี 10 กล่องก็จะไล่ลำดับมาเรื่อยๆ ว่าคุณทำกล่องไหนกล่องไหนกล่องไหน อันนี้ผมกด escape ออกนะครับ test แค่เอฟเฟกของข้อความให้ดูภาพก่อนว่ามีลักษณะยังไง แล้วมีตัวเลือกเพิ่มเติมการตั้งค่าอะไรอย่างไร ก็ที่ผมโชว์อยู่ตะกี้นะครับ คราวนี้มาดูประเภทที่เป็นพวกวัตถุแบบอื่นบ้าง เช่น Smart Art ผมเคยทำเป็น Smart Art ไว้ อย่าลืมนะครับ นี่ก็มี Title ด้วยนะครับ Title ผมอาจจะเลือกรูปแบบอีกเป็นอีกประเภทหนึ่งสมมติผมเลือกเป็นแบบนะครับ เป็นแบบกลุ่มของ Enhance เดี๋ยวจะให้เห็นภาพของกลุ่มที่เป็น Enhance แต่ผมไม่เอาเลือกจากที่เขาเตรียมมาแล้วนะครับ จะพาเข้าไปที่กล่องตรงนี้บ้างนะครับ กล่องด้านล่างตรงนี้ More Enhance Effect เข้าไปกล่องนี้จะมีข้อดีคือจะมีภาพ preview ให้ดูเวลาคุณคลิกเลือก เช่นผมเลือกเป็นแบบ box นี่คือ box circles ครับแล้วก็มาดูกลุ่มพวก subtles expand นะครับเนี่ย swivels swivel นะครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะฮะ แล้วก็กลุ่มของ moderate นะครับ พวก compress คล้ายๆกับการบีบอะไรต่างๆนะฮะ เนี่ยก็ลองดูนะครับ มันจะมีเป็นพวกนี้เอาให้เราดูครับนี่คือ spinner นะครับ แล้วแต่ไอเดียนะฮะ ถ้าเป็นกลุ่มที่แบบ exciting หน่อยนะครับ exciting หน่อยก็ จะมีพวก ขึ้นมาแล้วครับลอยมาจากที่ข้างบน นั้นเดาได้เลยครับ พวกเอฟเฟกต์พวกนี้คล้ายๆกัน มัน <coughs> จะให้เราปรับ นะครับ ค่าอะไรต่างๆได้นะฮะ spiral in spiral in นะครับ โอเคนะครับ ผมให้ดูเป็นไกด์ นะครับ อันนี้ก็คือ weave โชว์ทีละตัวก็แล้วแต่เอฟเฟกต์นะว่าเราจะเล่นอะไรแบบไหนนะครับ อันนี้ผมขอใช้แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็โอเคออกมาครับ เหมือนเดิม คุณสามารถกำหนดได้ครับ ว่า คุณจะใส่ แต่ว่าพอดีนี่เรามีแค่บรรทัดเดียวนะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบ bounce ตรงนี้ เอฟเฟกต์คุณก็จะเป็นประเภทมีชิ้นเดียว มันก็ไม่มีอะไรให้แตกต่าง แต่ถ้าคุณไปใช้เอฟเฟกต์นี้กับพวกที่มี 3-4 บรรทัดอาจจะเห็นภาพ นะครับ นี่ผมก็ใช้ นะครับ after ให้มันโชว์มาก่อนเป็นอันดับแรก เวลาเล่นก็เร็วนิดนึงก็เอาสัก3นะครับ สัก3วิ delay ผมไม่มีนะครับ สำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับที่อยากโชว์ให้ดูต่อมาก็คือ Smart Art ถัดจากกล่องนี้แล้วนะครับ มาคลิก Smart Art ครับ คลิก Smart Art นะครับ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ อันนี้ผมขอเลือกเอฟเฟกต์แบบอื่นบ้างนะครับ เนี่ยมันก็จะมีให้เลือก นะครับ อย่างที่ผมพาไปชมตะกี้นั่นแหละ นะครับพวกนี้ นี่ผมขอยกอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับ เอฟเฟกต์ก็มีอะไรบ้างก็ให้มันวืบจากไหนจากขวาไปซ้ายจากซ้ายไปขวา อันนี้ผมขอจากขวาไปซ้ายบ้างนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม เซตตรงนี้ ให้มันเล่น after ทีละกล่องทีละกล่อง ใช้เวลาวิ่งก็ประมาณสัก1วิก็เร็วหน่อย แต่ที่สำคัญที่อยากให้เห็นตรงนี้ครับ ถ้าวัตถุบางอย่างมันจะมีหลายกล่อง และทั้งจริงๆแล้วเนี่ยมันคือกล่องรวมก็คือ Smart Art แต่เพียงแต่ว่าข้างใน Smart Art มันอาจจะมีหลายกล่องหลายวงกลม อยากแนะนำลูกเล่นการปรับตรงนี้นิดนึงครับ ให้เรามาเปิดแถบเครื่องมือที่ชื่อว่า Animation Pane ตัวนี้ เปิดเครื่องมือขึ้นมานะครับจะเป็นแถบเครื่องหน้าต่างด้านขวาครับ เครื่องมือตัวนี้ให้คุณเซตอะไรได้บ้างนี่ตอนนี้ผมเลือกอยู่ที่ Smart Art นะครับ ผมเลือกอยู่ที่ Smart Art นะครับ ให้คุณปรับที่ลูกศรเอฟเฟกของ Smart Art ตรงนี้ครับ ที่เป็นลูกศร drop down list เล็กๆ ตรงนี้ครับ เพื่อเข้าไปกำหนดรายละเอียดย่อยของเอฟเฟกต์ครับ ผมจะขอมาเริ่มที่ Effect Option Effect Option ก็คือเอฟเฟกต์ที่คุณเลือกตะกี้นั่นแหละครับ เป็นแบบ Wave แล้วก็ให้มันวิ่งจากขวา มีซาวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งเองนะครับ อันนี้ที่ผมเคยแนะนำไปจาก เล่นคล้ายๆกับพวกสไลด์ไปแล้ว เน้นที่ตรงนี้ครับ แท็บ Timing แท็บ Timing เนี่ย มันจะมีให้คุณเลือกตรงนี้ครับ After Previous นี่คุณเลือกจากข้างนอกได้อยู่แล้วนะครับ Delay คุณก็เลือกจากข้างนอกได้อยู่แล้วครับ Duration นี่ก็แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกข้างนอกปรับเวลาหรือคุณจะมาเลือกชุดสำเร็จรูปของเขาก็ได้ครับ2วิ3วิอะไรเงี้ยก็ ค่อยๆเร็วค่อยๆช้าอะไรก็ว่าไปดูตามเวลา อันนี้ผมขอตั้งเป็น1วิเหมือนเดิมนะครับ สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ Repeat กรณีถ้าเกิดคุณอยากให้เอฟเฟกต์ของคุณอ่ะขณะที่สไลด์ยังแสดงไม่จบ อยากให้เอฟเฟกต์ของ Object ชิ้นนี้แสดงซ้ำๆ คุณอาจจะมีการให้มันหมุน ให้มันโชว์ซ้ำๆพอจบแล้วก็ให้มันวนมาใหม่ อันนี้คุณก็เลือกเอาครับ ว่าคุณจะให้มันเล่นกี่รอบ หรือคุณบอกว่าให้มันเล่นไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะมีการคลิก next ให้โชว์ชิ้นถัดไปในสไลด์เดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น พอคุณโชว์ Smart Art อยู่ แล้วก็ยังมีชิ้นอื่นที่อยู่ต่อจาก Smart Art ถ้าเกิดคุณคลิก next ถึงจะให้มันหยุดอย่างเงี้ยคุณก็ตั้งเป็น next click ให้มันจบเล่นซ้ำไปจนกว่าจะมีการคลิก next ถัดไปเพื่อให้ตัวอื่นแสดง หรือ คุณจะมีกี่ชิ้นไม่รู้ Smart Art ก็จะเล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นตามเอฟเฟกต์ที่คุณตั้งเล่นไปเรื่อยๆครับ ถึงมีชิ้นอื่นด้วยมันก็เล่นไปเรื่อยๆครับ มันไม่สนใจชิ้นอื่นก็เล่นไป คุณบอกว่า แต่ไปที่ฉันยังไม่จบสไลด์แผ่นนี้นะ ก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้คุณต้องตั้งเป็นค่าตัวล่างสุด end of slide ครับ เล่นจนกระทั่งให้มันจบ เมื่อจบสไลด์ แปลว่าเดินไปสไลด์ถัดไป ก็ให้มันจบ นะครับ นี่ผมจะยกตัวอย่างภาพไปดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ว่า repeat เป็นยังไง สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ ถ้าเป็น Smart Art มันจะมีแท็บ Smart Art ขึ้นมาตรงนี้ เขาจะมีให้คุณเลือก ว่าคุณจะเล่นยังไง เวลาคุณโชว์ไอ้กล่อง Smart Art อะ as one object ก็คือโชว์ทั้งกล่องเลยทีโชว์มาทีเดียวทั้งกล่อง แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะโชว์เป็นแบบ all at once โชว์ทั้งกล่องแล้วก็ ทั้งข้อความที่ข้างในทีเดียวเลย หรือคุณจะโชว์ ทีละชุดย่อยทีละกล่อง แล้วข้างในมีข้อความมีรูปย่อย ก็ให้มันโชว์ทีละกล่องให้เสร็จภายในตัวย่อยๆด้วย เดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพย่อยๆที่ข้างในนะครับ เป็น นะครับ เป็น one by one โอเค นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขอ ให้มันเห็นเป็น one วิ่งเป็น one by one นะครับ เดี๋ยวผมจะขอสั่ง slide show แผ่นนี้นะครับ เพื่อเห็นเอฟเฟกต์เท่านั้นเอง มาแล้วครับ ตึ้งตึ้งมาแล้วครับ อันนี้ก็โชว์ลูกศรแล้ว แล้วก็เล่นวนนะครับ เล่นวน แต่ชีวิตจริงๆ Smart Art มันไม่ควร repeat นะครับ มันควรจะเล่นแค่รอบเดียวจบ แต่ผมอยากให้เห็นภาพนั่นเองครับว่า repeat คืออะไร อยากให้เห็นภาพ อยากให้เห็นภาพ เดี๋ยวผมไปเอา repeat ออกนะครับ ก็กลับไปที่เดิมครับ ลูกศรปรับ Effect Option Timing แล้วก็เอา repeat ออกเป็น none นะครับตะกี้ให้เห็นภาพ Smart Art เป็น one by one ไปแล้วนะครับ มาดูแบบ all at once บ้างนะครับ all at once บ้าง อันนี้คือโชว์พร้อมกันเลยครับ all at once มันไม่ได้โชว์ทีละกล่องนะครับ ผมจะสไลด์โชว์ให้ดูนะครับ Title ก็มาแล้วนี่คือ all at once ครับ คือโชว์ทีเดียว 4 กล่องพร้อมกันเลยครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราจะโชว์ one by one ก็คือทีละกล่องทีละกล่องทีละกล่อง ขึ้นอยู่กับเรานะครับ นี่คือเอฟเฟกของพวก Smart Art ครับคราวนี้ไปดูกลุ่มของพวกรูปวาดก็จะเป็นแบบเดียวกับ Smart Art นะครับ การเซตรูปวาด pattern เดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้แยกเป็นกล่องรวมแบบ Smart Art เป็น 4 ชิ้นต่อ 1 กล่อง อันนี้ก็เปรียบเทียบเหมือนของ 1 ชิ้นของ 1 ชิ้น แล้วคุณก็ใส่เอฟเฟกไปครับ อันนี้เป็นหลักการแบบเซตชิ้นเดียวปกติ อยากแนะนำที่ตรงวิดีโอ วิดีโอตรงนี้สังเกตว่าตะกี้มันเล่น auto เลยผมคลิกที่วิดีโอให้ดูก่อนนะครับ สังเกตธรรมชาติของวิดีโอผมไปที่แอนิเมชันธรรมชาติของวิดีโอเนี่ยนะครับเขาจะตั้งค่าไว้อย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าผมเอาเมาส์ไปคลิกปุ๊บมันก็จะเล่น auto เลยนะครับ เวลาก็ตามที่วิดีโอนี้มีการตั้งมานะครับ เราก็ไปปรับอะไรไม่ได้มาก ก็ขึ้นอยู่กับว่าวิดีโอเขามีความยาวเล่นกี่นาที กี่วินาทีว่ากันไปนะครับ กล่องอีกกล่องนึง pattern เดียวกันครับ เห็นไหมครับ ก็ตั้งแบบเดียวกันเลยนะครับ ให้มีการ play นะครับสตาร์ทเมื่อคลิกคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพเกิดถ้าเกิดผมโชว์ขึ้นมาแบบ slide show เดี๋ยวผมยังไม่คลิกนะครับ เห็นไหมฮะ ธรรมชาติมันก็จะเป็น auto ครับนะครับ
คุณคง
ธรรมชาติมันจะเป็น auto มันอยู่ครับ พวกนี้เดี๋ยวผมจะขอปรับเป็น after นะครับ ปรับเป็น after ให้ตรงนี้เล่นก่อน ตรงนี้เล่นทีหลัง แล้วก็มาปรับค่าแต่ละตัวไม่ให้เป็น multiple เป็น none ปรับให้เป็น none นะครับแล้วก็ผมสั่งโชว์ใหม่นะครับ after นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใช้แบบนี้ไม่มีประโยชน์เลยครับผมถึงย้ำแล้วว่า ถ้า นะครับถ้า เป็นวิดีโอเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรมาก ธรรมชาติมันจะเป็น auto มันอยู่แล้วครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปเปลี่ยนค่าเป็น none แล้วแปลว่ามันไม่เล่นนะครับ ผมคลิกใหม่ครับแล้วมา play คลิกใหม่ครับ แล้วก็ play นะฮะ แล้วก็ตั้งค่า นะครับ ตั้งค่าตรงนี้เป็น after ตั้งค่าตรงนี้เป็น after แล้วก็สั่งโชว์ใหม่ เห็นไหมครับ มันจะเล่นเฉพาะ ตัวที่เราตั้งเป็น after ก็คือตัวแรก นะครับแล้วก็ตั้งฝ่ายหน้าเป็น play auto อยู่แล้วแต่ธรรมชาติจริงๆคุณไม่ต้องทำอะไรมากนะครับคุณไปเซตแค่เป็น after ก็พอครับ อันนี้จบละ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำ เกี่ยวกับ Office 365 ว่าคืออะไรนะครับ
อันนี้ผมลองเร่งหน่อยนะครับเร่งให้จบเร็วขึ้น
โรงเรียนเราได้คุณและสวัสดีครับ
นะครับ สำหรับตรงนี้สังเกตนะครับอันนี้ผมตั้งค่าไว้อันนี้มันเป็นพวกลิงก์นะครับ เนี่ยอันนี้มันเป็นพวกลิงก์ เห็นไหมครับถึงแม้ผมจะตั้งค่า play เอาไว้เนี่ยถ้าเป็นวิดีโอที่มีการเซตมาจากลิงก์นะครับ พวกนี้โดยธรรมชาติมันจะเป็น auto ถ้าเกิดคุณไปเซตควบคุมมันเนี่ย สังเกตนะครับมันจะไม่เล่น ฉะนั้นระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าเวลาที่ตรงนี้เล่น คุณตั้งเป็น play เอาไว้ ตั้งเป็น after เอาไว้แต่พวกที่มาจากลิงก์อ่ะโดยธรรมชาติแล้วมันจะไม่ auto ถ้าเกิดคุณตั้งเป็น after คุณควรจะปล่อยให้เขาเป็นค่าโดยธรรมชาติของเขาไป นะครับนี่คือข้อควรระวังนะครับเวลาเล่นวิดีโอ นะครับฉะนั้นแนะนำโดยสรุปก็คือเวลาคุณเซตเอฟเฟกต์วิดีโอ ควรจะนะครับปล่อยเป็นค่า auto ไปเลย นะครับไม่ควรไปกำหนดค่า ให้กับส่วนนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ผมจะแกล้งเซตเป็น with previous นะครับให้เล่นพร้อมกันเลย โทษทีครับเล่นตรงนี้ เนี่ยถ้าเป็นพวกลิงก์มาจากอินเทอร์เน็ตจะค่อนข้างคุมลำบากนิดนึงครับ อันนี้เล่นอยู่แล้วครับ อันนี้ก็เล่นตามแล้วครับ ฉะนั้นต้องเซตเขาให้เป็น with previous นะครับ
คุณคงรู้จักบิล เกตส์
แต
ชาย่ผู้ก่อตั้งบริษัท
ชีวิตจริงเวลาเราทำสไลด์อ่ะมันก็ไม่ควรมีวิดีโอ 2 เรื่อง 3 เรื่องนะครับ ไม่งั้นเสียงจะตีกัน นะครับแต่ให้เห็นภาพนั่นเองครับว่าถ้าวันหนึ่งคุณมีวิดีโอที่จำเป็นต้องมาอยู่ในสไลด์เดียวกันเนี่ย คุณพยายามให้ นะครับ ตัวแรกเนี่ยคุณจะเป็น after อะไรก็ได้ครับ แต่ตัวหลังอ่ะผมแนะนำให้คุณเป็น with previous มันจะได้เล่นพร้อมกับก่อนหน้า นะครับ นะครับ อันนี้เป็นหลักการของการใส่เอฟเฟกต์ให้กับพวกวัตถุ แนะนำ2แบบก็คือพวกที่เป็นวัตถุแบบ ข้อความ กับเป็นพวกกล่อง Smart Art นะครับ กล่อง Smart Art กับพวกข้อความ มีความต่างกันนิดเดียวก็คือ ถ้าเป็นกล่อง Smart Art มันจะมีค่าชุดเซตเฉพาะ Smart Art ต่างหาก นะครับ ส่วนรูปวาดอะไรพวกนี้ก็เหมือนกับกล่องชิ้นเดียวเหมือนกับกล่องข้อความทั่วไปครับถ้าคิดง่ายๆนะครับเหมือนกล่องข้อความทั่วๆไป นะครับ นี่คือลูกเล่นแล้วก็วิดีโอที่มีข้อควรระวังนะครับ ถ้าใน1สไลด์คุณมีมากกว่า1วิดีโอ คุณก็ควรจะต้องจัดสรรลำดับดีๆนะครับ ตัวที่ก่อนหน้านี่จะเป็น with previous ก็ไม่ผิดอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้อง after ก็ได้นะฮะ ตัวหลังเนี่ยแนะนำให้เป็น with previous มันจะได้เล่นพร้อมกัน ถ้าคุณคิดว่าจะให้เล่นพร้อมกัน เพราะถ้าเซตเป็น after ถ้าเซตเป็น after เนี่ย บางทีมันก็นิ่งครับ ถ้าเกิดเป็นลิงก์มาจากอินเทอร์เน็ต ดูสิครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย ถ้าเซตเป็น after ไว้เนี่ย นะครับ เดี๋ยวรอนะครับ ถ้าตัวแรกจบ
สำหรับวันนี้
อันนี้ผมพยายามเล่นให้ตัวแรกจบก่อนนะครับให้ดูว่าถ้าเป็น
ขอบคุณและสวัสดีครับ
after ที่เป็นรูปของ Bill Gates เขาควรจะเล่น นะครับ อันนี้จบแล้วครับ ฉะนั้นผมต้องรอคลิกเมาส์หนึ่งครั้ง ถึงจะเล่น ฉะนั้น ผมถึงแนะนำว่าเวลาเซตพวกนี้ถ้าคุณอยากให้เล่น พร้อมกันหรืออะไรเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ปล่อยไปตามค่า auto ของเขาเลยครับ แต่ถ้าคุณต้องการเซตเป็นลำดับในการโชว์ คุณจำเป็นอาจจะต้องใช้เทคนิคของพวกคลิกเมาส์มาช่วยในตัวต่อไปตั้งแต่ตัวที่ 2 เป็นต้นไปนะครับ ต้องใช้เทคนิคของการคลิกเมาส์ละ นะครับ ตัวแรกนี่ไม่มีประเด็นอะไรครับ คุณจะเป็น with previous ก็ได้ เป็น after ก็ได้ เพราะว่ามันคือตัวแรกอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่อยากจำอะไรมาก ก็เอาทุกอย่างให้เป็น on click หมดครับ ทุกอย่างก็จะไม่เล่นเวลาโชว์สไลด์ ก็รอคุณคลิกเมาส์ก่อน เหมือนคุณให้สัญญาณเล่นนะครับ ถ้าที่คุณเซตตรงนี้เป็น play แล้วนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ เป็นเทคนิคคนระวังนิดหน่อย แต่ถ้ามีสไลด์วิดีโอเดียว สไลด์เดียว มีวิดีโอหนึ่ง แค่หนึ่งวิดีโอ โอเคเลยจบ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ธรรมชาติมันจะเป็น auto อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ให้เห็นข้อควรระวังนิดหน่อยก็ว่าเวลาคุณเซตพวก media พยายามจัดสรร เรื่องของ Start ให้เหมาะสมนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็ไม่ต้องไปยุ่งมัน เพราะค่าธรรมชาติมันจะเป็น auto นะครับผมพยายามเน้นตรงนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาโชว์ขึ้นมาแล้วมันจะไม่เล่นนะครับ หรือไม่ก็เซตทุกอย่างให้เป็นคลิก รอคุณคลิกเมาส์เท่านั้นถึงจะเล่นทีละลำดับ นะครับโอเคครับผม สวัสดีนะครับ